มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหลี่ยมยิ่งกว่าเพชร คนเรานะคะ พูดสวยหรูยังไงก็ได้ แต่จะซื่อสัตย์จริงใจแค่ไหนอยู่ที่นิสัยล้วนๆเลยค่ะ บางคนปั้นคำพูดให้ดูดี ฟังแล้วกลับเหมือนเทวดามาโปรด บางคนเกิดมาเพื่อพูด พูดให้ดูดี พูดให้คนอื่นเชื่อ แต่การกระทำกลับสวนทางกับคำพูดอย่างสิ้นเชิง และนี่ก็คือบทเรียนของการดูคนนะคะ ข้อที่ 1 ใจคนยิ่งกว่าสายน้ำ ที่บอกว่าแม่น้ำคดไปมายังเทียบไม่ได้กับความวกวนของจิตใจมนุษย์ ใจคนคือของเหลวที่เปลี่ยนรูปร่างได้ตลอดเวลานะคะ ใจคนมันซับซ้อนมากกว่าที่คิด บางคนต่อหน้าพูดดี ยิ้มให้ สวมบทเป็นเพื่อนแท้ แต่ลับหลังกลับสวมหน้ากากปีศาจ จ้องที่จะจับผิด จ้องที่จะหาโอกาสเหยียบให้จมดิน เขาอาจจะไม่ได้อยากให้เราล้มเพราะความเกลียด แต่เขาแค่อยากเห็นตัวเองสูงขึ้นโดยที่เราเป็นคนที่ต่ำลง คนที่ดูเหมือนเป็นมิตรอาจจะเป็นศัตรูที่ร้ายที่สุดก็ได้ ศัตรูที่ชัดเจนยังไม่น่ากลัวเท่ากับศัตรูที่แอบแฝงอยู่ในคราบมิตร คนที่แสดงออกว่าเกลียดกันตรงๆ อย่างน้อยเราก็ยังรู้ตัวว่าต้องระวัง แต่คนที่มาทำเป็นมิตร มาทำเป็นหวังดีทั้งที่ข้างในหวังร้าย นั่นแหละค่ะ คือของจริงที่อันตรายที่สุด คนบางคนอวยเราจนเราหลงละเลง แต่ลับหลังเขารอจังหวะรอวันที่เราพลาด บางคนเสแสร้งทำเป็นเห็นใจ แต่แท้จริงเขาสนุกกับความล้มเหลวของเรา คนพวกนี้ไม่พูดตรงๆหรอกค่ะ แต่เขาจะใช้สายตา ใช้ท่าทาง ใช้คำพูดที่เหมือนหวังดี แต่เต็มไปด้วยความสะใจแบบเนียนๆ อย่าคิดว่าทุกคนที่หัวเราะกับเราจะเป็นคนที่ร้องไห้ไปกับเรา ยิ่งเราโตขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งต้องรู้จักคัดกรองคนที่อยู่รอบตัวมากยิ่งขึ้น เพราะคนที่เราคิดว่าไว้ใจได้ อาจจะเป็นคนที่ถือมีดรอจังหวะหันกลับมาแทงเราก็ได้นะคะ ในวันที่เราร่วง คนบางคนก็จะแสดงธาตุแท้ออกมา คนที่อยู่รอบตัวเราตอนที่เราดี เขาไม่ใช่เครื่องพิสูจน์อะไรเลย เพราะใครๆก็อยากอยู่กับคนที่มีพร้อม ใครๆก็อยากจะเข้าหาคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ในวันที่เราเจอปัญหา วันที่เราล้ม วันที่เราหมดค่า นั่นแหละค่ะ คือวันที่ธาตุแท้ของคนรอบตัวจะเผยออกมา บางคนหายไปแบบไม่เหลียวหลัง เหมือนกับว่าเราไม่เคยรู้จักกัน บางคนแสดงความสะใจออกมาหน้าด้านๆ ในขณะที่บางคนตีหน้าเป็นห่วง แต่ลึกๆ เขากำลังเฝ้าดูว่าเราจะพังเมื่อไหร่ และเราจะไปไกลได้แค่ไหน วันที่เราลำบากที่สุด เราจะได้รู้ว่าใครอยู่ข้างเราเพราะใจ และใครอยู่ข้างเราเพราะผลประโยชน์ จงอย่าหลงระเริงกับรอยยิ้ม จงอย่าติดกับดักคำหวาน คนเรานะคะ สามารถปั้นคำพูดให้ดูดีแค่ไหนก็ได้ ยิ้มให้ใครก็ได้ แซงเป็นมิตรกับใครก็ได้ แต่นิสัยมันเสแสร้งไม่ได้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าใครจริงใจ ไม่ต้องดูว่าเขาพูดอะไร ดูว่าเขาทำอะไรตอนที่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น รอยยิ้มของบางคนไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างมิตรภาพ แต่มีไว้เพื่อปกปิดความคิดร้าย คำพูดหวานๆของบางคนไม่ได้มีไว้เพื่อให้กำลังใจเรา แต่มีไว้เพื่อหลอกให้เราตายใจ อย่าคิดนะคะว่าทุกคนจะซื่อสัตย์ อย่าคิดว่าทุกคนจะจริงใจ มนุษย์บางคนไม่ได้หิวเงินแต่หิวโอกาสที่จะเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปและบางครั้งโอกาสนั้นก็คือวันที่เราพลาดท่าเองโลกนี้ไม่เคยใจร้ายนะคะคนต่างหากที่ใจร้ายต่อกันโลกใบนี้มันอยู่เฉยๆค่ะแต่ใจคนต่างหากที่เป็นตัวกำหนดว่าใครจะเจออะไรอย่าไปกลัวโชคชะตาอย่าไปกลัวฟ้าดินว่าทำไมเราถึงเจอแต่คนไม่ดีเพราะความจริงก็คือว่าเราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ให้เป็นถ้าอยากจะรอดจากโลกที่เต็มไปด้วยคนหลากหลายเล่ห์เหลี่ยมจงอย่ามองโลกสวยเกินไปนะคะจงอย่ารักใครมากกว่าที่รักตัวเองและก็จงเลือกคบคนให้ดีเพราะไม่ใช่ทุกคนที่ควรค่าแก่ความไว้ใจและที่สำคัญค่ะจำไว้นะคะว่าคนบางคนไม่ได้เข้ามาเพื่ออยู่กับเราแต่เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากเราเท่านั้นต่อมาข้อที่2มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่งที่สุดในเรื่องของการให้เหตุผลทุกการกระทำทุกคำพูดทุกการตัดสินใจล้วนถูกแต่งแต้มด้วยเหตุผลเพื่อทำให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอนะคะแต่ความจริงก็คือเหตุผลเป็นแค่ของเล่นที่เราปั้นขึ้นมาเองส่วนข้ออ้างต่างหากที่เป็นรากฐานของโลกใบนี้คนเราทำผิดแต่ไม่ยอมรับผิดตัดสินใจพลาดแต่ก็ไม่เคยโทษตัวเองคนบางคนหักหลังเพื่อนแต่บอกว่ามันเป็นความจำเป็นของชีวิตบางคนแทงข้างหลังคนอื่นแต่บอกว่าถ้าฉันไม่ทำเขาก็ทำฉันก่อนโลกนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกมีแต่ใครที่ได้เปรียบและใครที่ต้องเสียเปรียบเท่านั้นมนุษย์เกิดมาเพื่อหาข้ออ้างไม่ใช่เพื่อยอมรับผิดลองสังเกตดูดีๆนะคะมนุษย์เราหาข้ออ้างเก่งกันทุกคนไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ขโมยของก็บอกว่าเพราะว่าฉันจนนอกใจก็บอกว่าเพราะว่าเขาไม่ดูแลแทงข้างหลังคนอื่นก็บอกว่าเพราะจำเป็นไม่มีใครทำผิดแล้วพูดตรงๆหรอกค่ะเพราะทุกคนกลัวคำว่าผิดกลัวที่จะเสียหน้ากลัวที่จะดูเลวก็เลยต้องปั้นคำพูดดีๆเพื่อที่จะมาอธิบายให้ตัวเองดูดีมีเหตุผลนั่นเองและที่น่าตลกก็คือทุกคนเชื่อเหตุผลของตัวเองกันทั้งนั้นเวลาทำผิดไม่ได้มองว่าตัวเองผิดแต่มองว่ามันมีเหตุผลรองรับ บางคนทำเรื่องเลวร้ายแบบสุดขั้วแต่กลับพูดให้ตัวเองดูเหมือนเหยื่อ บางคนทำลายชีวิตคนอื่นแต่ก็ยังกล้าพูดว่าตัวเองไม่มีทางเลือก แบบนี้ไม่ใช่ความหน้าด้านแล้วค่ะแต่มันคือสันดานนั่นเอง โลกของมนุษย์ไม่มีผิดไม่มีถูก มีแค่ผลประโยชน์ อย่ามัวแต่มองหาความยุติธรรมบนโลกใบนี้นะคะ เพราะมันไม่มีอยู่จริง ความถูกต้องไม่ได้ชี้ขาดจากหลักศีลธรรม แต่ถูกชี้ขาดจากใครเป็นฝ่ายคุมเกม คนที่มีอำนาจคือคนที่เป็นฝ่ายกำหนดว่าอะไรถูกอะไรผิด คนที่อยู่ข้างบนเป็นฝ่ายตัดสินคนที่อยู่ข้างล่าง ก็คนข้างล่างก็มีหน้าที่รับผลกรรมไป บางครั้งคนที่ทำผิดก็ชนะ เพราะว่ามีอำนาจที่มากกว่า บางครั้งคนที่พูดความจริงก็ถูกเหยียบ เพราะว่าโลกไม่ได้ต้องการมัน เรื่องที่ตลกกว่านั้นก็คือว่าคนที่ได้รับผลประโยชน์จะไม่มีวันพูดว่าตัวเองผิด คนที่เสียผลประโยชน์เท่านั้นที่จะมองว่าสิ่งนั้นไม่ยุติธรรม เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องไปหวังว่าโลกนี้จะยุติธรรมกับใคร ถ้าคุณไม่มีอำนาจมากพอก็อย่าหวังให้ความจริงช่วยคุณ เพราะในโลกมนุษย์ ความจริงไม่ได้ช่วยให้คุณรอด มีแต่พลังและก็อำนาจเท่านั้นที่ช่วยได้ และข้ออ้างก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ใช้เพื่อปกป้องตัวเอง เพราะว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางทางจิตใจ ถ้าเกิดว่าไม่มีข้ออ้างมารองรับตัวเอง มันก็จะรู้สึกผิดจนอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นการสร้างข้ออ้างคือกลไกป้องกันตัวของมนุษย์นะคะ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าที่ทำไปมันไม่ได้ผิดซะทีเดียว นักธุรกิจบางคนโกงคนอื่น แต่พูดว่าถ้าฉันไม่ทำฉันก็อยู่ไม่ได้ คนบางคนทรยศคนรัก แต่บอกว่าเพราะฉันไม่ได้รับความรักอย่างที่ควร คนบางคนเหยียบหัวคนอื่นเพื่อไต่เต้า แต่บอกว่าโลกนี้มันโหดร้าย ฉะนั้นฉันจะต้องรอด เห็นไหมคะ ไม่มีใครยอมรับผิดเต็มปากหรอกค่ะ ทุกคนจะต้องหาข้ออ้างมาห่อหุ้มความเลวของตัวเอง ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเกมของโลกนี้นะคะ คุณก็จะเป็นแค่หมากที่โดนเล่น โลกนี้มันเป็นแค่สนามแข่งขัน ใครฉลาดกว่าก็ชนะ ใครหาเหตุผลมาสนับสนุนตัวเองเก่งกว่าก็รอด ใครที่ยังเชื่อว่าโลกนี้มีความยุติธรรมแบบแท้จริง บอกได้เลยนะคะว่าคุณกำลังใช้ชีวิตแบบไร้เดียงสาเกินไป ถ้าคุณอยากจะอยู่รอด อย่ามัวแต่หลงเชื่อคำพูดดีๆ เพราะคนที่พูดดีอาจจะมีแผนร้ายก็ได้ อย่ามัวแต่หาความยุติธรรม เพราะมันไม่มีอยู่จริง อย่ามัวแต่เชื่อในเหตุผลที่คนอื่นสร้างขึ้น เพราะมันอาจจะเป็นข้ออ้างที่ทำให้คุณตกเป็นเหยื่อก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ อย่าเสียเวลาโกรธคนที่ใช้ข้ออ้าง เพราะนั่นคือสันดานนะคะ แต่จงฉลาดพอที่จะอ่านเกมให้ออกว่าอะไรคือความจริง และอะไรคือคำพูดที่ใช้ปกปิด และที่สำคัญที่สุด อย่าหลงเชื่อข้ออ้างของตัวเองมากเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้คุณกลายเป็นหนึ่งในพวกที่หลอกตัวเองเช่นกัน ต่อมาบทเรียนที่ 3 คำพูดเป็นแค่ลมปาก ถ้าเชื่อมากก็ช่วยอะไรไม่ได้ โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่พูดเก่ง พูดให้ดูดี พูดให้ดูฉลาด พูดจนเหมือนกับว่ารู้ทุกเรื่อง แต่พอถึงเวลาที่ต้องลงมือทำจริงๆ กลับไม่มีอะไรให้เห็นเลย นอกจากพูดฝอยไปลมๆแล้งๆค่ะคำพูดมันไม่ได้มีต้นทุน อยากจะพูดอะไรก็พูดได้ จะสัญญา จะอวดเก่ง จะสร้างภาพยังไงก็ได้ เพราะแค่ขยับปากมันก็สามารถหลอกกันได้เป็นร้อยเป็นพันเรื่องแล้วค่ะ พวกที่ชอบป่าวประกาศว่าตัวเองจะทำอะไรใหญ่โต มักจะเป็นพวกที่ทำไม่ได้จริง พวกที่ชอบพูดว่าสู้ตายเพื่อความฝัน มักจะเป็นพวกที่แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม พวกที่ชอบพูดว่าเดี๋ยวจะทำนั่นทำนี่ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง จำไว้นะคะว่าคำพูดคือคำลวง ถ้าเกิดว่าไร้การกระทำมารองรับ บางคนพูดว่าฉันรักเธอนะ แต่กลับทำให้เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนบอกว่าฉันหวังดีแต่ลับหลังแทงข้างหลังโดยที่ไม่ลังเล บางคนบอกว่าฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ แต่พอเราพังกลับหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ คำพูดที่ไร้การกระทำมารองรับนะคะ มันก็เป็นแค่ขยะของสังคม คำพูดที่ไม่ได้มาจากใจ มันก็เป็นแค่เสียงลมที่ผ่านหูที่ไม่ควรค่าให้จดจำ คนที่พูดสวยหรู แต่ไม่เคยทำให้เห็นจริงๆ ก็ไม่ได้มีค่าอะไรเลย อย่าไปเชื่อคนพวกนี้ให้มากนะคะ ใครๆก็พูดได้หมด แต่คนที่ทำจริงมีไม่กี่คนหรอกค่ะ คำพูดไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์อะไรเลย คนเราพูดให้ดูดีได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว เวลาจะเอาใจใครก็พูดหวานๆ เวลาจะปั่นหัวใครก็พูดให้ดูจริงใจ แต่พอถึงเวลาต้องแสดงออกจริงๆ กลับไม่เหลืออะไรเลยนอกจากลมปาก เคยเจอไหมคะ คนที่พูดว่าเราคือเพื่อนกัน แต่พอเราลำบากก็ไม่เห็นแม้แต่เงา เคยเจอไหมคะ คนที่บอกว่าเชื่อใจฉันได้ แต่สุดท้ายก็เป็นคนที่หักหลังเราก่อน เคยเจอไหมคะ คนที่บอกว่าฉันรักเธอนะ แต่สุดท้ายก็เป็นคนที่ทำให้เราเจ็บที่สุด ฉะนั้นจงอย่าหลงไปกับคำพูด อย่าติดกับดักคนที่พูดเก่ง คนที่พูดเก่งส่วนใหญ่มักจะใช้คำพูดเป็นเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในการปั่นหัว เครื่องมือในการสร้างภาพ หรือว่าเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ คนพวกนี้ไม่เคยทำจริงหรอกค่ะ เพราะแค่ใช้ลมปากพูดก็สามารถได้สิ่งที่ต้องการแล้ว แต่คนที่ตั้งใจทำจริง มักจะเป็นคนที่พูดน้อย คำไหนคำนั้น ไม่สัญญาเยอะ แต่ถ้าพูดแล้วทำจริง คนพวกนี้ไม่จำเป็นต้องสร้างภาพให้ดูดีนะคะ เพราะการกระทำของพวกเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเอง ลองสังเกตดูค่ะ คนที่ทำสำเร็จจริงๆ มักจะไม่เสียเวลาพูดให้มาก เขาเอาเวลาไปลงมือทำ ส่วนพวกที่ชอบพูดโอ้อวด ชอบโชว์ ชอบโม้ ส่วนใหญ่ก็จบลงที่พูดแต่ก็ไม่ได้ทำอะไร ถ้าอยากจะรู้ว่าใครจริงใจนะคะ ดูที่การกระทำ ไม่ใช่ที่คำพูด จงอย่าตกเป็นเหยื่อของคำพูดที่ฟังดูดี จงอย่าหลงไปกับคำหวานที่ป้อนให้เราเชื่อ คนจริงเขาไม่พูดเยอะหรอกค่ะ เขาแสดงออกให้เห็นจากสิ่งที่ทำ คนที่รักเราจริง ไม่ใช่คนที่พูดว่ารักเรา แต่เป็นคนที่ไม่ทำให้เราเจ็บ คนที่หวังดีกับเราจริง ไม่ใช่คนที่พูดว่าหวังดี แต่เป็นคนที่ช่วยเหลือเราจริงๆ สรุปง่ายๆนะคะ ก็คืออย่าฟังคำพูดมากไป ฟังแล้วก็ปล่อยผ่านไปค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยก็ได้ แต่ให้ดูที่การกระทำนะคะ ถ้าเขาทำจริงถึงแม้ว่าจะพูดน้อยก็ตาม นั่นแหละค่ะ คือของจริง ข้อ 4 อย่าหลงไปกับคำพูดที่หวานนะคะ อย่าติดกับดักคนที่พูดเก่ง คำพูดก็เป็นของฟรี คนเราสามารถพูดอะไรให้สวยหรูแค่ไหนก็ได้ บอกว่าน่ารัก พูดว่าห่วงใย พูดว่าจะอยู่ข้างกันตลอดไปก็ได้ แต่คำถามคือว่าตอนที่เราล้ม ตอนที่เราเจ็บ เราต้องการใครสักคนจริงๆ คนที่เคยพูดดีกับเรา เขาอยู่ตรงนั้นไหมคะ หรือว่าหายหัวไปหมด คนบางคนมีแค่ลมปาก พูดจนเหมือนกับรักเรามาก แต่พอถึงเวลาที่ต้องลงทุนลงแรงลงใจให้อยู่ข้างเรา กลับไม่มีแม้แต่เงา คำพูดใช้เวลาแค่2วินาทีก็พูดได้แล้วใช่ไหมคะ แต่การกระทำต้องใช้เวลาพิสูจน์ทั้งชีวิต คนที่รักเราจริง ไม่ใช่คนที่พูดว่ารักวันละ10รอบ แต่เป็นคนที่เลือกที่จะอยู่ข้างเราทุกวันโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย ความรักที่มีแต่คำพูดก็เหมือนเงินปลอมค่ะ ดูเหมือนมีค่า แต่ใช้จริงไม่ได้ ใครๆก็พูดได้นะคะว่ารัก พูดว่าคิดถึงห่วงใย แต่ถ้าสิ่งที่พูดไม่ได้มีความหมาย คำพูดพวกนั้นก็เป็นแค่ขยะดีๆนี่เองค่ะ บางคนพูดว่าห่วง แต่ก็ไม่เคยช่วยอะไรเราเลย บางคนบอกว่าจะอยู่ข้างเรา แต่พอเราต้องการ ก็กลับเดินจากไปง่ายๆ ความรักที่มีแต่คำพูดก็เหมือนเงินปลอมๆนะคะ มองผ่านๆอาจจะดูเหมือนมีค่า แต่ก็ไม่สามารถใช้ได้ ไม่มีราคา ไม่มีอะไรให้จับต้องได้ ก็เหมือนบางคนที่ปากบอกว่ารัก แต่วันนึงหมดประโยชน์ ก็พร้อมที่จะทิ้งเราแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเยื่อใย ในโลกนี้จะมีคนอยู่2แบบนะคะ แบบแรกคือคนที่พูดน้อยแต่ลงมือทำเยอะ คนพวกนี้ไม่ต้องพูดอะไรให้มากความ แต่พวกเขาจะอยู่กับเราจริงๆ อยู่โดยที่ไม่ต้องอธิบาย อยู่โดยที่ไม่ต้องสัญญา อยู่โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดฟุ่มเฟือย ส่วนคนอีกประเภทก็คือคนที่พูดเยอะแต่ไม่ทำอะไรสักอย่าง คนพวกนี้นะคะ เก่งแต่ปาก พูดเหมือนกับเป็นนักบุญ พูดเหมือนกับรักเรามากๆ แต่พอถึงเวลาที่ต้องช่วยเหลือ พวกเขาก็จะเป็นคนแรกที่หายตัวไป คนประเภทที่2นี่แหละค่ะที่อันตรายที่สุด เพราะมันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ ทำให้เรารู้สึกว่าเขาอยู่ข้างๆเรา ทั้งที่ความจริงเราอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด และวันที่เรารู้ตัวก็คือวันที่เราเสียทั้งความรู้สึก เสียทั้งความเชื่อใจ และบางครั้ง เสียทั้งความเป็นตัวเองด้วย และถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าใครรักเราจริง ก็ให้ดูที่การกระทำนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นของจริง ดูในวันที่เราไม่มีอะไรเลย ต่อมาข้อ 5 การกระทำเปลือกนอกสามารถบ่งบอกนิสัยข้างในได้ โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่สร้างภาพ บางคนแต่งตัวดี พูดจาดีวางตัวดี ทำให้คนอื่นเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดี แต่อย่าหลงไปกับเปลือกนอกที่ดูสวยหรูนะคะ เพราะข้างในมันอาจจะเป็นเนื้อเน่าเหม็นที่รอวันเผยตัวตนที่แท้จริงก็ได้ บางคนทำบุญเอาหน้า ไม่ใช่เพราะว่าจิตใจดี แต่เพราะว่าต้องการให้คนเห็นบางคนทำดีต่อหน้าแต่ลับหลังกลับแทงข้างหลังแบบเลือดเย็น บางคนใช้ภาพลักษณ์เป็นเครื่องมือ ใช้คำพูดที่สวยหรูเพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่น แต่พอไม่มีคนมองนะคะ กลับเป็นคนละคนเลยค่ะ คนที่ดีจริงไม่ต้องบอกตัวเองว่าเป็นคนดี คนที่จริงใจไม่ต้องอธิบายว่าตัวเองจริงใจ คนที่ซื่อสัตย์ไม่ต้องคอยประกาศให้โลกรู้ว่าฉันซื่อสัตย์ คนที่ดีจริงเขาจะใช้การกระทำเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองนะคะ เขาไม่ต้องมานั่งพูด ไม่ต้องมานั่งโชว์ให้ใครเห็น คนแบบนี้หายากมากๆ เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่ใช้เปลือกมาปิดบังนิสัยของตัวเอง ข้อ 6 โลกนี้ไม่เคยใจร้ายนะคะ คนเราต่างหากที่โหดร้ายต่อกัน คนบางคนบ่นว่าโลกไม่ยุติธรรม แต่ความจริงก็คือโลกไม่ได้ทำอะไรเราเลย คนต่างหากที่เป็นต้นเหตุของความเจ็บปวดทั้งหมด โลกมันก็แค่หมุนของมันไปทุกวันเหมือนเดิมค่ะ ฟ้าก็ยังเป็นฟ้า พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นทางทิศตะวันออก ทุกอย่างดำเนินไปตามกฎของธรรมชาติ แต่สิ่งที่ทำให้โลกนี้น่ากลัวก็คือใจคนต่างหากค่ะ มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว บางคนยิ้มให้กัน แต่ข้างในอิจฉาจนเลือดขึ้นหน้า บางคนพูดว่าดีใจด้วยนะ แต่ในใจแอบหวังให้เราล้ม บางคนให้สัญญาแต่ก็ไม่เคยรักษาคำพูด ความน่ากลัวของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่อยู่ที่ใจที่ไม่มีใครอ่านออกนั่นเอง มนุษย์เป็นสัตว์ที่ฉลาดและก็โหดเหี้ยมที่สุด สัตว์มันฆ่ากันเพราะหิว มันต่อสู้กันเพราะสัญชาตญาณ แต่มนุษย์ฆ่ากันทั้งที่ไม่ได้มีความจำเป็น มนุษย์ทำร้ายกันทั้งที่ไม่จำเป็นต้องทำ บางคนเหยียบหัวเพื่อนเพื่อให้ตัวเองไปได้ไกลขึ้น บางคนหลอกใช้คนอื่นเพราะคิดว่าถ้าฉันไม่ทำเขาก็ต้องทำกับฉัน บางคนเสแสร้งว่าเป็นมิตร แต่จริงๆแล้วเป็นศัตรูที่ร้ายที่สุด มนุษย์มีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าสัตว์ป่าทุกชนิดรวมกันนะคะ บางคนใช้ความดีบังหน้า บางคนใช้คำพูดที่สวยหรู เพื่อที่จะให้คนเชื่อใจ บางคนเสแสร้งว่าเป็นคนดีจนทุกคนตกหลุมพราง และสุดท้ายก็แทงข้างหลังแบบเลือดเย็น ฉะนั้นอย่าให้ใจใครเต็มร้อยนะคะ เพราะวันหนึ่งคุณอาจจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้มีใจให้คุณเลย ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ก็คือ มีความคาดหวังมากเกินไป เราคิดว่าเพื่อนจะอยู่ข้างเราเสมอค่ะ แต่วันหนึ่งเพื่อนอาจจะเป็นคนแรกที่หักหลังเรา เราคิดว่าความรักจะซื่อสัตย์แต่สุดท้ายบางคนก็เลือกที่จะนอกใจแบบไม่แคร์เราคิดว่าคนที่พูดดีคือคนที่หวังดีกับเราแต่ความจริงอาจจะเป็นตรงกันข้ามก็ได้ฉะนั้นอย่าเชื่อคนง่ายนะคะคนบางคนพูดจาดีต่อหน้าแต่ลับหลังกลับแช่งให้เราพังคนบางคนทำเหมือนรักเราแต่ก็รอจังหวะให้เราพลาดคนบางคนสัญญาว่าจะอยู่ข้างกันแต่แค่รอวันที่จะจากไปและที่เจ็บที่สุดนะคะบางครั้งเรารักคนที่ไม่เคยรักเราตั้งแต่แรกด้วยซ้ำคิดดูดีๆนะคะโลกใบนี้ไม่ได้ทำร้ายเราเลยแต่เป็นมนุษย์ต่างหากที่สร้างทุกปัญหาขึ้นมาเองใครที่เป็นคนสร้างสงครามคะก็มนุษย์ใช่ไหมคะใครที่เป็นคนหักหลังคนอื่นก็มนุษย์เรานี่แหละค่ะใครที่เป็นคนหลอกลวงโกงกินหรือว่าเหยียบหัวคนอื่นก็มนุษย์อีกนั่นแหละค่ะโลกนี้เป็นแค่ฉากหลังของเกมที่โหดเหี้ยมที่สุดเกมที่ใครฉลาดกว่าก็อยู่รอดใครที่ไร้เดียงสาก็เป็นเหยื่อใครที่อ่อนแอก็โดนกินอย่างไร้ความปราณีและกฎของเกมนี้ก็คือเชื่อใจผิดคนเท่ากับชีวิตพังฉะนั้นจงอย่าคาดหวังจากมนุษย์มากเกินไปอย่าคาดหวังว่าใครจะดีกับคุณตลอดไปอย่าคาดหวังว่าใครจะอยู่ข้างคุณอย่าคาดหวังว่าโลกจะยุติธรรมนะคะเพราะว่ามนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอวันนี้เป็นมิตรพรุ่งนี้อาจจะเป็นศัตรูก็ได้วันนี้รักกันสุดหัวใจวันหนึ่งอาจจะกลายเป็นแค่คนแปลกหน้าที่เดินสวนกันไปฉะนั้นจงรักตัวเองให้มากกว่าที่รักคนอื่นจงเรียนรู้ว่าไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดไปและก็จงเข้าใจว่าโลกนี้ไม่ได้โหดร้ายแต่ใจคนต่างหากที่น่ากลัวที่สุดและถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะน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 ะ